ดาราสาวเจอทักเป็นลูกหลานพญานาค มูขอพรได้หนึ่งร้อยล้านจริง สายมูตัวแม่ขอได้หนึ่งร้อยล้านจริง อีกหนึ่งตัวแม่สายมูสำหรับเนยโชติกา เดินทางไปมาแล้วทั่วประเทศ วันนี้เธอมาเปิดใจเล่าในรายการคุยแซ่บโชว์ กับการมูจนปังขอได้เงินหนึ่งร้อยล้าน เนยเล่าว่ามีความศรัทธาในองค์พญานาคมากๆ ก่อนหน้านี้ชอบดูหมอ ก็ดูมาหลายหมอ ทุกคนบอกว่าเป็นลูกหลานพญานาค เขาจะทายถูกว่าเราชอบสร้างบ้านอยู่ริมน้ำ หรือเราจะชอบน้ำเป็นพิเศษ แต่ตัวเรานั้นไม่เคยสัมผัสได้ มีอยู่ครั้งหนึ่งไปนั่งสมาธิตรงวัดป่าคลองสิบเอ็ด สมัยที่เขายังไม่สร้างใหญ่โตหลายปีมาแล้ว สมัยเงียบๆ ไปนั่งสมาธิแล้วออกมาระลึกว่า ถ้าเราเป็นลูกหลานพญานาคจริง ก็ขอให้มีอะไรมาทำให้เรารู้สึกได้ พอออกมาปุ๊บ น้ำจากนิ่งๆ ก็เป็นคลื่นยาวมาก ตกใจมากขนลุก แต่มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ครั้งนั้นที่อธิษฐานจริงๆ แล้วก็ขนลุกซู่มาก เพราะพอสัมผัสได้ปุ๊บ รู้สึกว่าศรัทธาเราเพิ่ม สิ่งที่เราทำมันก็ไม่ได้เสียหาย ก็เพิ่มขึ้นเลย ส่วนที่บอกว่ามูขอหนึ่งร้อยล้านได้หนึ่งร้อยล้าน ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์พญานาคบ้าง เป็นสายที่เกี่ยวกับพญานาคเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อก่อนก็ยอมรับว่าดูดวงหลายที่ แล้วก็มูเยอะ ต่างกับปัจจุบัน ตอนนั้นพอไปไหว้ที่นี่ก็ขอยอดเดือนนี้ พอไปที่นี่ก็ขอยอดไตรมาสหรือรายปี ซึ่งก็จำไม่ได้ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งไปทำบุญที่เชียงใหม่ เขาจะมีการรดน้ำมนต์ ก็ไปกัน สี่ถึงห้า คน รดน้ำเสร็จก็มีการโยนหม้อดินเผาที่ต้มพวกเครื่องอบสมุนไพร พระจะเป็นคนอาบน้ำมนต์ให้เรา เขวี้ยงไปบนหิน มีของเนยคนเดียวที่ไม่แตก ขว้างสามรอบของคนอื่นแตกง่ายๆ ของสามีเนยสองรอบ ของเนยสามรอบ แตกรอบที่สี่ ตอนนั้นน้ำตาจะไหลแล้วก็ตกใจว่าเราไปทำอะไรไว้ พระท่านก็บอกว่าคนนี้น่าจะไปติดสัญญาอะไรไว้กับใครที่ไหน อยากให้ไปแก้ ส่วนสามีเขาบอกว่าไปด้วยใช่ไหม เราเป็นคนตามเขาไปใช่ไหม ช่วยกันคิดให้ออกว่าที่ไหนแล้วก็กลับไปแก้ มันแปลกมากจากที่พระท่านบอก เรามูหลายที่มาก เรานึกออกขึ้นเลยว่าเป็นที่ไหน เป็นอาจารย์คนหนึ่งที่เรานับถือ ก็อาจจะบนไว้ นึกออกปุ๊บก็เลยไปแก้ แต่จริงๆตอนนั้นไปแก้สองที่ ทำศาลาปฏิบัติธรรม เขาเรียกว่าสายสัญญาอยู่แถวๆเขาใหญ่ แล้วก็ทำกฐินอยู่ชุดใหญ่ ทำศาลาประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้าน ทำกฐินอีก ทุกอย่างก็ประมาณ สอง ล้าน หลังจากที่ทำแล้วก็ดี หนึ่ง เราสบายใจขึ้น แล้วอีกอย่างอยากลองของก็ไปใหม่ ไปอาบน้ำมนต์ใหม่ ดูว่าหลุดหรือยัง พอเขวี้ยงก็แตกเลย มีความรู้สึกว่าแบบสิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้นได้มันก็เกิดขึ้น อันนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ